สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องพอดี เคลียร์บัตรเคลียร์ของทรง ตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็ สิบ่ายสามแล้วครับ ไปเคลียร์ทั้งของตกหล่นทั้งของข้อมูลบ่ครบนะครับพี่น้องทางไปรษณีย์บ่สามารถจัดส่งได้และก็ทางเคอรี่ ไอเอกชนบ่สามารถจัดส่งได้ ข้อมูลอันใดตกหล่นตกค้างกะ เอามาเพื่อที่จะมานำมาแก้ไขหรือว่า โทรหาเจ้าของนะครับว่าที่อยู่ที่แน่นอนชัดเจนคือจังใดแบบใด เพื่อให้ของถึงมือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแบบ ได้รับกันทุกคนนะครับ วันที่สิบครับพี่น้องถ้าเกิดว่าผู้ใดยังบ่ทันได้รับของเนี่ยทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง บ่าวโทนสิทำการนำ ไอเช็คข้อมูลไล่เช็คข้อมูลให้นะครับแล้วก็จะเก็บตกเก็บหล่นให้นะครับ พอดีหลังจากที่มา อยู่นี่ครับแล้วก็ เรียบร้อย บัดนี้ก็สิได้เวลาไปหา ไอ้ของขวัญปีใหม่ให้เจ้าของครับ ของขวัญปีใหม่ให้เจ้าของซึ่ง ตั้งแต่เรียนจบมาพี่น้อง ตั้งแต่เรียนจบมาจน เหตุงานเป็นสิบปีอะครับ ยังบ่ทันมีอีหยังเป็นชิ้นเป็นอันให้กับเจ้าของนะครับนอกจากมอเตอร์ไซค์คันนี้ ที่ดาวแล้วก็ผ่อนเหตุงานเอาเงินเดือนผ่อนจนจนจนหมดงวดนะครับพี่น้องมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ บ่มีอีหยังอีกเลยนะ แล้วก็โทรศัพท์ โทรศัพท์เครื่องนึงตอนเหตุงานแล้วก็มาอีกเครื่องนึงคือ มาได้ตอนที่มาถ่ายคลิปบ้านน้องอิงนี่แหละครับ แล้วบัดนี้ก็จะหาของขวัญ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ที่ ให้เป็นกับของขวัญเจ้าของนะครับของขวัญชิ้นนี้ก็ ถือว่า อ่ะใน รอบ แปดเดือน ที่ถ่ายคลิปมาในรอบแปดเดือนนะครับที่เปิดช่อง YouTube มากะ อยากได้ของขวัญให้เจ้าของเป็นชิ้นเป็นอันเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่าบ่าวโทนสิไปหาอีหยังให้เจ้าของนะครับ ครับพี่น้องนี่แหละคือ เป็นแบบว่า ของขวัญให้ตัวเองนะครับ นี่คือเป็นทองเส้นแรกครับที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงหรือว่า ยางอ้อมอ้อมเฮือนน่ะนะครับ ยางอ้อมเฮือนถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับครอบครัวและชีวิตของน้องอิงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันมือละสิบ ยี่สิบคลิปนี่แหละครับ นี่คือ มาหาของขวัญให้เจ้าของนะครับ เป็นทองเส้นที่สองครับพี่น้อง แต่ว่าปฏิเสธบ่ได้คือเส้นแรกที่ได้นั้นมันบ่แม่นจากน้ำพักน้ำแรงนะครับ มันจากการพนันนะสิว่าไปแล้ว <laughs> มันก็เลยอยู่นำบ่ดนนะครับ <laughs> ได้มาก็อยู่นำเฮาแค่สามเดือนมันก็กลับไปครับ เพราะว่ามันบ่ได้แบบ นี่ถ้าคือแบบนี้นี่มันอาจจะอยู่กับเฮาดนครับ อาจจะนะ <laughs> แต่ก็คือว่าล่ะพี่น้อง คิดดีทำดีเนาะ คิดดีทำดีกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าชีวิตของน้องกะสิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ งามบ่ครับพี่น้อง งามบ่น้อ ซื้อหลายบ่ได้ครับ เพราะว่ามันแพง ปีนี้เอาเส้นส่ำนี้ไว้ก่อน ปีหน้าอาจสิเอาเส้นใหญ่กว่าเก่าก็ได้ จากการสนับสนุนของแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เขามารับชมคลิปวิดีโอ เขามาร่วมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ ก็มีรายได้ เบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณานะครับ ตอนนี้เอาเป็นสร้อยไปก่อนครับพี่น้อง ต่อไปก็จะหาเงินเหลี่ยมทอง เหลี่ยมพระ ใส่กับสร้อยนะครับ ถ้าเส้นนี้คือจะสั้น เพราะว่าเบิ่งแล้วคอเจ้าของมันใหญ่ขึ้นจั่งใดดอก หรือว่าอ้วนขึ้นก็บ่จัก นี่ครับ เดี๋ยวรอเลือกลายแป๊บหนึ่งครับ
สี่พันห้าร้อยห้าสิบ
นี่ครับพี่น้อง เลือกมาหมดล้านแล้วครับ บ่สามารถที่สิสวมใส่หัวได้ จักแม่นเพิ่นเฮ็ดมาสั้นหรือว่าหัวมันใหญ่ นี่ล่ะมีเส้นเดียวนี่ล่ะครับที่ใส่ได้นะ เส้นใดใส่ได้ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงเจ้าของคือเก่าล่ะครับ รู้สึกภาคภูมิใจคือเก่าล่ะครับพี่น้องเอ้ย อนาคตบ่แน่เส้นนี้จักสิไปอยู่นำคอไผ แต่ว่าตอนนี้ขออยู่กับคอบ่าวโทนก่อนก็แล้วกันครับ นี่ได้แล้ว ผู้ใดสิมาวันที่สิบสองเด้อครับ มาร่วมงานร่วมบุญกันอยู่วัดบ้านหนองคูนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สอดแจ้ง มาบ่าวโทนสิต้อนรับพร้อมกับข้อเหลื่อมๆนี่แหละครับ
วันที่สิบสอง
สิบสองนะครับ วันที่สิบสองอีกสี่มื้อนี่ล่ะ สาวน้อยเพชรแพงบ้านหนองคู ห้างบัตรรุ่นรางวัลครับ
น้องคู่ไหนคะ
บ้านหนองคู หมู่สี่ ตำบลจาน
อุทุมพร
บ้านหนองอุ๋งอิ๋งเอง งานแรกที่เพิ่นกลับมาเล่นบ้านเจ้าของ ไปรวมกันเยอะๆเด้อ สอดแจ้ง มีรางวัลให้ลุ้นมากมายครับ วิสวย ที่มันสวยเพราะมันแพงนี่แหละ อ่ะ เส้นนี้แหละ
เจดาค่ะ
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง รายได้เก็บสะสมมาเรื่อยๆครับ เป้าหมายหลัก เอาไว้เอาไว้ก่อนครับ อันนี้เป้าหมายรอง เดี๋ยวเป้าหมายหลักกับสิพี่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ร่วมยินดีเนาะครับเนาะ ปฏิเสธบ่ได้ครับพี่น้องว่าทองเส้นนี้คือได้มาเพราะครอบครัวและชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้มาเพราะเรื่องราวของน้อง ได้มาเพราะความคิดดีทำดี และเว้าดีกับครอบครัวน้องและตัวของน้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นรางวัลชิ้นแรกก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิไปใส่อยู่บ้าน เดี๋ยวให้แม่ใส่ให้ เป็นเริ่มต้นปีใหม่ก็แล้วกันนะครับ ครับพี่น้องกะเรียบร้อยครับ ร้านนี้ก็เพิ่นว่าแม่หน่อยก็เคยมาซื้อทองอยู่นี่ให้น้องอุ๋งอิ๋งใส่เส้นที่น้องใส่ก็ซื้อจากร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่ใหญ่อยู่ครับในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ พี่น้องกะปฏิเสธบ่ได้ครับว่าทองเส้นนี้คือได้มาเพราะการที่มาดูแลทรัพย์สินดูแลสัตว์เลี้ยง แล้วก็ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับชีวิตการเป็นอยู่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเหตุให้มีรายได้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของน้องมาสนับสนุน เขามาคอมเมนต์เขามากดไลค์กดแชร์เขามารับชมคลิปวิดีโอ เขามาให้คำแนะนำต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงเข้ามาเบิ่งโฆษณาให้บ่กดข้ามโฆษณานะครับก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเหตุให้สามารถที่จะมีเงินมาซื้อทองเป็นรางวัลให้กับชีวิตของตัวเอง เป็นเส้นที่สองครับเส้นแรกได้มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มันก็เลยอยู่น้ำเฮาบ่ด้นนะครับ แต่เส้นนี้คือเส้นที่สองได้มาจากความฮักแพงของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงย่างอ้อมเฮือนอ้อมบ้านทายเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของน้องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันเหตุให้มีรายได้สามารถที่จะซื้อทองให้เจ้าของเป็นของขวัญชิ้นแรกเป็นของขวัญปีใหม่ในปีนี้กะขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้าน เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวน้องอิง เป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวโทน ให้มีความสุขมีชีวิตในการสู่ชีวิต มีเรื่องราวดีๆ แบบนี้ไปตลอดและก็ไปนานๆนะครับ ขอบคุณในความฮักแพงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากความพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ